ตาเจ้าหาวสวัสดีค่ะเด็กๆเรายัางอยู่ในเรื่องของคำศัพท์บทที่7กันนะคะอ่าเด็กๆที่ไม่ได้เข้าเรียนในชั่วโมงที่แล้วและเด็กๆที่ไม่ได้เรียนซูมนะคะก็จะได้ดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะเอาละค่ะในบทที่7นี้เราเรียนในเรื่องของเจี้ยถิง ก็คือครอบครัวนั่นเองนะคะมาแนะนําตัวละครในครอบครัวกันก่อนนะคะนี่ใครเอ่ยใส่แว่นตาอายุเยอะที่สุดในครอบครัวเลยคุณปู่ค่ะแฟนคุณปู่ข้างๆคุณยา่าคุณปู่คุณย่าแต่งงานกันเป็นใครต่อคะก็มีลูกก็คือคุณพ่อนั่นเองแฟนของคุณพ่อก็คือคุณแม่ค่ะ เอาละทีนี้คุณพ่อคุณแม่แต่งงานกันมีลูกนะคะคนแรกคนนี้ใครเอ่ยพี่สาวค่ะต่อมาคนนี้คนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินพี่ชายนะคะแล้วก็เด็กหญิงใส่เสื้อสีแดงก็คือน้องสาวที่กำลงังคลานอยู่น้องชายตัวฉันอยู่ไหนคะคือเจ้าหมาน้อยหรือเปล่าแมไม่ใช่นะคะ ตัวฉันก็คือคนที่ถ่ายรูปนั่นเองโอเคตามนี้นะคะเด็กๆไม่ได้เป็นหมาน้อยเนาะอ่ะเราไปดูคำศัพท์คำแรกกันนะคะคำนี้เด็กๆอ่านตามจารึเสือน,นะคะเย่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 จะไม่อ่านว่าเย่เย่นะคะหรือเยอะเยอะตามสระเอนะคะเพราะว่าตัวอ e, ีตัวนี้แทนเสียงสระอ e, ีได้ด้วยนะคะเย่เย่เย่สงเย่เย่หยางเย่นะคะ เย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 แปลว่าคุณปู่นั่นเองวิธีการจำอ่าเรามาจำตัวจีนกันแบบนี้ลูกตัวนี้คือคือคิวนั่นเองแล้วตรงนี้ตวัดซ้ายกดตวัดขวานะคะตรงนี้ก็คือหนวดของคุณปู่ส่วนตรงนี้อ่าก็คือ คราวคุณปู่นั่นเองไอ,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 อ้แม่เด็กๆจำได้หรือยังถ้าจำได้แล้วเราจะไปคำที่สองกันค่ะวันนี้เป็นวิธีการเขียนตัวจีนนะคะตะวัดซ้ายก่อนตวัดขวานะคะเขียนจากบนลงล่างค่ะไปคำที่สองกันค่ะคำนี้อ่านว่าหน่ายนายอุยหน่ายนายหน่ายนายเด็กๆตัวดูตัวพินอินค่ะ นอไอนายสัไหนไหนนายส่วนข้างหลังไม่มีวรรณยุกต์แสดงว่าใช้เสียงเบานะคะไหนนายไหนนายจะมีตัวหนีหรือผู้หญิงอยู่ข้างหน้านะคะส่วนข้างหลังก็จะเหมือนกับคุณย่าแล้วก็อ่าหลังโกงๆหน่อยเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะแล้วในมือก็ ถือไม้เท้าด้วยอ่าจำได้ไหมเอ่ยส่วนตัวข้างหน้าตัวนี้นะคะเด็กๆออกเสียงว่าหนีหนีตัวนี้แปลว่าผู้หญิงค่ะซึ่งคําศัพท์ใดก็ตามา่ที่มีส่วนประกอบของหนีเป็นส่วนประกอบเนี่ยแบบนี้นะคะก็จะมีความหมายเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะโอเคจําได้หรือยังไหนนาย อ่านตามจรสเซีอีกรอบหนึ่งค่ะเจ้หลับเสื้อตู่หน่ายนายหนายนายคำต่อไปค่ะป้าปะป้าปะเด็กๆดูตัวพินีนนะคะนี่เหมือนขั้นพินีนปัวอาปาชี่ป้าป้าปะป้าปะทีนี้เด็กๆดูตัวจีนค่ะวิธีการจำ เหมือนคุณปู่เลยใช่ไหมคะนี่มีคิ้วแล้วก็มีหนวดด้วยอ่าคุณพ่อจริงจริงก็มีหนวดหน่อยเนาะ <c oughs> เพื่อที่จะได้จำตัวจีนง,ง่ายขึ้นเท่านั้นเองเลูกต่อไปตรงนี้เหมือนอะไรดีเหมือนยิ้มอ่าเห็นฟานสองซี่เลยเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนใจดีนะคะแอะจำได้หรือยังน่าจะจำได้แล้วสำหรับป้าปา,ปานะคะ ซึ่งแปลว่าคุณพ่อนั่นเองอ่ะคำต่อไปค่ะคำนี้ออกเสียงว่ามาหมามาหมา,มาเดี๋ยวตัวพินอินค่ะมัวอามายินมามัวอามายินมามามาข้างหลังเป็นเสียงเบานะคะมามาแต่ถ้าใส่วันิยุคเข้าไปมามามาหมามาหมามามา,มา,มา,มาอะไม่ได้นะคะ ออกเสียงเบานะคะมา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 ส่วนมามีมาม้ามาม่าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเสียงของภาษาถิ่นไปนะคะแต่ภาษา,าจีนกลางจะออกเสียงว่ามามาเห็นไหมคะมาม่าเป็นผู้หญิงก็จะมีตัวหนีอยู่ข้างหน้าด้วยส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวเสียงของมันก็ออกเสียงว่าหมาแปลว่าหมานะคะคำต่อไปค่ะออกเสียงว่า เกอเกนี่มันคันพินเกอเอเกอเกเอเกอิกอกอกนเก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 ,ก,กแปลว่าพี่ชายนะคะทีนี้มาดูตัวจีนไม่รู้จะให้เด็ดกๆจำอะไรนะคะเพราะว่าตัวเกอจะมีลักษณะเหมือนกับบ้านสองชั้นหรือเปล่านะคะหรือเตียงสองชั้นอจาจจำแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเขียนข้างหน้ากับข้างหลังก็เหมือนกันออกเสียงว่าเกอเกอถ้าเด็กๆน่าจะเคยได้ยินโกเหลียงโกเด้งแอ้โอโกอโกเนี่ยก็มาจากคําว่าเกอเกอนั่นเองนะคะก็แปลว่าพี่ชายเช่นโกเด้งก็จะเป็นพี่ชายที่ชื่อเด้งแอ้โกเพลงก็จะเป็นพี่ชายที่ชื่อเพลงนั่นเองนะคะคําต่อไปค่ะคำนี้ออกเสียงว่าตีตี นี่เหมือนขั้นพินิเตอีตีตีตตีตีตีีแปลว่าน้องชายเรามักจะได้ยินอตีอตีใช่ไหมคะอตีอ่าน้องชายคนที่สองซานตีน้องชายคนที่สามชื่อเพื่อนของเราเองใช่ไหมคะส่วนถ้าเด็กๆจะจําตัวจีนแน่ตีตีจะสนสนก็จะมีหัวโนสองลูกอยู่บนหัวแบบนี้ เออเตโตโตขาแล้วก็ขับเปไปข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะตีตีนะคะแปลว่าน้องชายคำต่อไปค่ะหลายคำแล้วนะต่อไปคำว่าเจียเจียจริงๆแล้วคำนี้เราเรียนตอนป .1 นะคะเจียเจียสั่งเจีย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 เจีวิธีการจำตัวจีน เขาก็จะเป็นพี่สาวที่มีเค้กสามชั้นแบบนี้เลยโอ้โหเค้กใหญ่มากสูงตัวเท่าพี่เลยนะคะเจียเจียก็รื้สตัวเปี่ยนเจียจเจียจีเอเจียสังเจียเจียเจียนะคะคำสุดท้ายคะ่ะออกเสียงว่าไม่ไม่นี่มันขั้นพินินมัวเอสระเอเอีเออเอ มัวเอ่ยไม่ชี้ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่แปลว่าน้องสาวค่ะจําตัวจีนยังไงเขาก็มีตัวหนีที่แปลว่าผู้หญิงอยู่ข้างหน้าแล้วน้องสาวก็ออปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะอ,อ,อยู่ตรงนี้เนาะบางคนก็จินตนาการว่าน้องสาวผอมๆแล้วก็ใส่กระโปรงตรงนี้นะคะมาเรามาทดสอบกันหน่อยว่า ชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงที่นี้เด็กๆจดจำำําคําศัพท์ได้มากน้อยแค่ไหนมาดูคําแรกเอา้าขอโทษค่ะมาอ่านตามจดสือทั้งหมดก่อนดีกว่านะคะอย่าเพิ่งข้ามช็อตเนาะอ่ะเย่เ yeah, ย yeah ่เ yeah, ย yeah ่เย่หน่ายนายหน่ายนายป้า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 แมามาม่พี่ชายพี่เกยพี่ชา พี่ดิ๊กพี่จิ๊กีจกพีม่ยม่ยม่ม่ชั่วโมงที่แล้วนี่จ้าลาเสือจะให้เด็กๆสังเกตใช่ไหมคะตัวยยกับป้าป้ามีส่วนของบนหัวแบบนี้ที่เหมือนกันเพราะว่าบนหัวนี้นะคะออกเสียงว่าฟู่ฟู่ตัวนี้ตัวเดียวก็แปลว่าคุณพ่อ และอย่างเป็นส่วนประกอบของเย่เยและป้าป่าเช่นเดียวกันนะคะส่วนคําต่อไปเด็กๆดูไหนนายมีตัวหนีอยู่ข้างหน้าซึ่งจาร์ส์บอกว่าถ้ามีส่วนประกอบของตัวจีนที่มีตัวหนีอยู่จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งหมดน้องดูนะคะมีไหนนาที่มีมามาก็มีเจียเจียก็มีเมยเมยก็มีเช่นเดียวกันแต่เย่เย่ ป้าปาเกเกิดกับตีติไม่มีนะคะมาทดสอบหน่อยคำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆช่วยจารึือตอบหน่อยคะ่ะแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายคะคำตอบคือาาคำต่อไปให้จารึือช่วยอ่านไหมคะมัวอามายินมามามาคุณ ต่อไปเยหยางเหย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 แปลว่าคุณต่อไปค่ะเด็กๆลองตอบก่อนที่จอเราเซจะเฉลยนะคะจีเอเจียชาเจียเจียเจียแปลว่าพี่สาวค่ะพี่สาวเด็กๆคิดว่าเป็นคนไหนคนขวามเมื่อยน้องสาวนะคะอ้าวเฉลยไปซะแล้วไม่เม่ย ไม่เมยขึ้นเยี่ยมมากเลยนี่มันเชิญปังต่อไปค่ะโอ้โใครเอย่ยอารมณ์ดีเห็นฟันสองซี่คำตอบคือปัวอาปาชีปป้าป้าป่านัน่นสัตว์ต่อไปใครเอย่ยเนอไอนายสางไหนไหนไหนายแปลว่าคุณย่าไปค่ะ คราวนี้จอร์ดซื้ไม่ช่วยเด็กๆอ่านแล้วนะคะให้เด็กๆอ่านเองค่ะให้เวลาห้าวินาทีอีเออร์สซมสี่หูคำตอบคือไปค่ะอีเออซ์สามสี่หูคุณไปค่ะอีเออซ์สามสี่ห ไม่ต่อไปเหยไปค่ะจ้าจอเจอระเสิรจิมผิดก็จะเป็นอะไรคะถ้าจิมผิดก็โอโน่า oh, <no. S 1> oh, no. ผิดเลยไปค่ะไหนต่อไป ช,ชายนะเขาเป็นใครเอ่ยวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดสี่หน้าพร้อมแล้วเปิดเล่มนี้เลยค่ะตาคายูฟานตอรี้ซื่อเสือเลียวเยกเด็กๆทำเองได้ไหมคะถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นคำไหนให้เด็กๆเช็คถูกเลยค่ะเช่นคำแรกอ่านว่าไหนนายไหนนาย อสองรูปนี้นะอย่าไปเช็คข้ออื่นนะคะไหนหน้าแปลว่าคุณย่าเด็กๆก็เช็คถูกแบบนี้โอเคไหมคะทีนี้ให้เด็กๆทำเองเลยค่ะให้เวลาทำหนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะไปหน้าใหม่กันค่ะเสร็จแล้วเราไปหน้าที่ 44ค่ะ4ี่สิบสเขาบอกว่าให้ห hey ารูปที่เหมือนกันแล้วเอาพินอินในรูปภาพมาประกอบเป็นคำศัพท์แล้วเขียนคำคำนั้นรูปแปลก,ก็จะเป็นหัวใจใช่ไหมคะบางคนเห็นคำศัพท์รู้แล้วแหละว,ว่าเป็นไหนนายแต่ว่าพินอินมันผสมกันหมดเลยมันมันสลับที่กันหมดเลยหัวใจก็จะมีตัวนี้ตัวเนอ สระอายสาระอายและตัวเนแน่นอนสลับที่กันฉะนั้นเด็กๆเอามาเรียงต่อกันแล้วเขียนในนี้หรือถ้าเด็กๆไม่มั่นใจนะคะสามารถเปิดหนังสือเรียนหน้า52ดูคำศัพท์ประกอบได้เลยค่ะอาจระเซือก็จะเอาตัวนี้มาใส่ก่อนนะคะได้เป็นตัวนี้ค่ะหน่ายหนาย อีก3ตัวเด็กๆทำเองค่ะเด็กๆพอสวิดีโอจ่อรดเซอร์ไว้แล้วทำให้เสร็จจากนั้นเราจะไปทำหน้าต่อไปกันค่ะต่อไปจะเป็นหน้า41ค่ะซึ่งอ,อเยหน้านี้เขาบอกว่าให้หาคำว่ามามาและคำว่าไหนนาย,นายในตารางนี้จากนั้นโยงเส้นเขาไปด้วยกัน หรือเด็กจะวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ก็ได้นะคะจากนั้นนับค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวแล้วเอาเขียนจำนวนลงไปในวงกลมจะื้อช่วยเด็กเพราะว่าเกมนี้บางคนยังเล่นไม่เป็นนะคะแต่จริงๆแล้วเกมนี้เขาเรียกว่าเกมอักษรควายซึ่งเราเคยเล่นกันตอนอยู่ปหนึ่งแล้วนะคะมาดูคำว่ามามาอยู่ตรงไหนเด็กก็ดูที่ระรทัดเลยค่ะไม่เอ่ยจะเอ๋เจอแล้ว วงเลยไปอีกค่ะไปอีกอ่าเจออีกแล้ววงเลยค่ะสองแล้วใช่ไหมคะพอหรือยังถ้าแนวตัง้งน่ะไม่มีละดูแนวนอนบ้างนี่ไงอีเออซันสามตัวแล้วใช่ไหมคะแต่หน้านี้สามารถเอาแบบเอียงได้ด้วยแบบเฉียงนะคะแบบนี้เลยมีอีกไหมคะ ตุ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 ไม่มีแล้วแสดงว่ามีมาหมาทั้งหมดกี่ตัวคะมีทั้งหมดสี่ตัวเฉลยให้หนึ่งตัวคะ่ะก็คือมาหมาส่วนไหนนายให้เด็กๆหาเองนะคะแต่ถ้าเด็กๆหาแล้วเป็นแบบนี้นานนายแบบนี้ไม่ได้นะคะคําศัพท์จะต้องอยู่ติดกันเหมือนมาหมาแบบนี้คําศัพท์ต้องอยู่ติดกันไม่ว่าจะแตะแนวตั้ง แนวนอนหรือว่าแนวเฉียงนะคะจะแยกจากกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะอ่ะต่อไปถ้าเด็กๆทําเสร็จแล้วอีกหน้าเป็นหน้าที่เด็กๆรอคอยแน่ๆเลยบางคนแอบทําก่อนแล้วคือหน้านี้ค่ะอ้าวจอร์ซอไม่ได้ใส่เลขหน้าขออภัยมันอยู่ในหน้าที่สี่สิบสองค่ะเด็กๆก็ลองเอาดิสอล่าก่อนนะคะอ่าให้มามา เดินทางไปหาลูกเจี๊ยบนะคะซึ่งเด็กๆต้องลากตั้งแต่จุดนี้ค่ะแล้วก็เดินทางไปนะคะซึ่งเด็กๆหาเองนะเอาดีสอก่อนเพราะว่าบางคนใช้สีเลยเนี่ยแล้วหลงทางมันลบลำบากฉะนั้นเด็กๆเอาดีสอเดินทางก่อนถ้าไปถึงน้องเจี๊ยบได้เด็กๆค่อยเอาสีโยงซ้านะคะหรือจะไม่เอาสีโยงแล้วก็ได้ตามใจค่ะ วันนี้เราทำทั้งหมดสีหน้าจุกๆเลยแต่จริงๆแล้วนิดเดียวเองใช่ไหมคะแป,ป๊บเดียวก็ทำเสร็จสีหน้านี้เด็กๆทำเสร็จแล้วไม่ต้องถ่ายรูปส่งจาร์เราซื้อนะคะเดี๋ยวเอามาส่งจาร์เราซื้อทีเดียวตอนที่เราเจอกันที่โรงเรียนค่ะสำหรับวันนี้เราทำแค่นี้คิดว่าเด็กๆเหนื่อยละอ่าเดี๋ยวเด็กๆ,ๆก็ไปพักนะคะทำเสร็จก็พักเลยวันนี้ จ้าเราซื้อไปก่อนจ้าเราซื้อเซียนเจ้าลาใจเจียนบายบาย